คุณรู้หรือเปล่าครับว่าคน Gen Y กำลังเผชิญกับปัญหาหนี้สินเชื่อรถยนต์มากที่สุด ทำไมคน Gen Y ถึงมีปัญหาหนี้เสียมากขนาดนี้ พวกเขาจะจัดการปัญหาหนี้อย่างไร Gen Y คือคนที่อายุประมาณ 28 ถึง 43 ปี ปัจจุบันคน Gen Y มีหนี้สินเชื่อรถยนต์ที่เป็นหนี้เสียและค้างชำระกว่า 700,000 บัญชี รวมมูลค่า 2.4 แสนล้านบาท ทำไมคน Gen Y ถึงมีหนี้เสียมากขนาดนี้ และเขาจะจัดการหนี้เหล่านี้อย่างไร มาค้นหาคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข่าวจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ เอามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ ก็เมื่อกี้นะฮะเปิดคลิปมาก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเนื้อหาสาระของข่าววันนี้จะพูดกันถึงเรื่อง Gen Y นะครับกับหนี้เสียรถยนต์นะครับทำไม Gen Y ถึงเป็นหนี้เสียรถยนต์มากที่สุดในกลุ่มทุก Gen นะครับ เหตุผลน่าจะนะครับ ผมว่ากลุ่ม Gen Y เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีหนี้เยอะที่สุดอยู่แล้วแหละไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อรถยนต์หรือสินเชื่อบ้านนะครับเพราะว่ากลุ่ม Gen Y เป็นกลุ่มคนที่อายุตอนนี้นะครับข้อมูลก็คืออายุที่อยู่ในระหว่าง 28 ถึง 43 ปีนะครับเป็นช่วงอายุที่เป็นเรียกว่า เป็นวัยทำงานนะครับวัยสร้างเนื้อสร้างตัววัยมีครอบครัวนะครับกลุ่ม Gen Y เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่บริโภคค่อนข้างเยอะนะครับบริโภคแล้วก็ขอสินเชื่อเนี่ยจะเป็นกลุ่มนี้เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าแปลกใจที่กลุ่ม Gen Y เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่มีหนี้เสีย รถยนต์มากที่สุดเพราะว่าให้ผมเดาเนี่ยก็คือกลุ่มคน Gen Y เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีรถยนต์มากที่สุดอยู่แล้วแหละ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าถ้าอายุต่ำกว่า 28 เนี่ย หลายคนก็อาจจะยังไม่มีความสามารถในการซื้อรถยนต์นะครับ หลายคนถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ร่ำรวยอะไรนะฮะก็ทำงานไปสักพักหนึ่งถึงจะซื้อรถยนต์ได้ก็นั่นแหละอายุอยู่ประมาณ 28 ถึง 43 ปีนะครับคือคนกลุ่มนี้ เหตุผลที่คนกลุ่มนี้นะครับเริ่มเป็นหนี้เสียรถยนต์มากเนี่ย อันนี้ไม่ได้ข้อมูลข่าวเลยนะผมคาดเดานะฮะผมคาดเดา คนกลุ่มนี้มีหนี้เสียรถยนต์เยอะเนี่ยต้องบอกว่าเชื่อบอกว่าเขาไม่ใช่เป็นหนี้เสียรถยนต์อันเดียวหรอกเขามีหนี้สินตัวอื่นด้วยนะครับบัตรเครดิต อันนี้มีแน่นอนบอกเลยมีแน่นอนแล้วก็ สินเชื่อบ้านนี่บางทีอาจบางคนอาจจะเป็นบางคนอาจจะไม่เป็นนะฮะแต่ว่า โดยส่วนใหญ่เนี่ย รถกับบัตรเนี่ยมีแน่นอนนะครับและ สินเชื่อรถยนต์เนี่ยเป็นสินเชื่อที่เขาเรียกว่า ปล่อยง่ายที่สุดไม่เหมือนบัตรเครดิตเนี่ยถ้าเกิดคุณปล่อยเสียไปสัก2เดือนเนี่ยนะเขาจะบอกว่าถ้าคุณไม่ชำระเดือนนี้ นะครับ2งวด เราจะยกเลิกบัตรคุณนะหลายคนก็จะกระเสือกกระสนหาเงินไปปิดบัตรนะเช่นมีวงเงิน 100,000 บาท บัตรเครดิตตอนนี้จ่ายขั้นต่ำคือ 8% คือ 8,000 คุณไม่จ่าย2เดือนก็คือ 16,000 พอเดือนที่3จะขึ้นคุณเขาโทรมาแล้วบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่เคลียร์ 16,000 คุณจะใช้บัตรไม่ได้แล้วนะ และจะถูกยกเลิกบัตรนะทุกคนจะ กระเสือกกระสนขนขวายหา 16,000 ไปชำระขั้นต่ำบัตรเครดิตไปก่อน พอเราต้องไปชำระขั้นต่ำบัตรเครดิตเกิดอะไรขึ้นครับไอ้เงินที่ต้องมี อยู่เนี่ยเอาไปชำระบัตรเนี่ยนะครับก็จะไม่เหลือเงินไปชำระค่างวดรถ หลายคนก็บอกว่าไม่เป็นไรค่างวดรถ ค้างไว้ก่อนได้เพราะว่า หลายคนจะทราบดีอยู่แล้วว่ารถยนต์เนี่ยเราค้างชำระได้ไม่เกิน คือง่ายค้างค่างวดติดกัน3งวดถึงจะเป็นหนี้เสียเพราะฉะนั้นหลายคนบอกเอ้ยปล่อยทิ้งไว้ก่อน2เดือน เดี๋ยวพอมันจะใกล้ที่เดือนที่3แล้วค่อยหาเงินไปตัดไม่ให้มันเกิน3งวด นะเขาจะค้างกันแบบนี้เรื่อยๆนะเขาเรียกว่า เลี้ยงงวดนะเขาเรียกว่าเลี้ยงงวดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้หนี้ที่จ่ายไม่ตรงเนี่ยแต่ว่ามันไม่เกิน3งวดเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าหนี้ SM นะ รู้ไหมครับว่าหนี้ SM ตอนนี้ มีมูลหนี้อยู่เท่าไหร่นะครับมีมูลหนี้ SM ของ สินเชื่อนะฮะอยู่ที่ 6.4 แสนล้านนะครับแต่ไม่ใช่เฉพาะสินเชื่อรถยนต์นะไม่ใช่สิ 6.4 แสนล้านนี่คือสินเชื่อทั้งหมดแต่ถ้าเป็นหนี้เสียรถยนต์ที่เป็น SM เนี่ยนะครับนะ อยู่ประมาณ2แสนล้าน นะครับเฉพาะรถยนต์นะครับที่เป็นหนี้ SM เนี่ยคืออย่างที่ผมบอกเนี่ยคือ จ่ายไม่ตรงแต่ไม่เกิน3งวดเนี่ยก็จะประมาณ2แสนล้าน แต่ถ้าหนี้เสียไปแล้วเลยเนี่ยนะครับสำหรับสินเชื่อรถยนต์อยู่ที่มา 2.38 แสนล้าน นะ นี่แหละคือที่มาที่ไปผมบอกเลยนะหนี้รถยนต์มีแน่ๆนะเสียประมาณ 2.4 แสนล้านและเกือบเสียประมาณ2แสนล้านคือหลายคนเป็นนะครับคือจ่าย ไม่ตรงแต่ไม่เกิน3งวดนะหนี้บัตรเครดิต เดือนนี้หมุนบัตรก่อน ยังไม่จ่ายหนี้รถ นะพอเดือนนี้มาจ่ายหนี้รถบัตรติดอยู่อีกนะ บ้านเริ่มมีปัญหาสินเชื่อบ้านหนี้บ้านเริ่มมีปัญหาในกลุ่ม Gen Y เนี่ยผมว่าเกินครึ่งจะมีการผ่อนบ้านอยู่ด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนี้บ้านหนี้บัตรหนี้รถเนี่ยมันจะสลับกันจ่ายไปเรื่อยๆแบบนี้แต่ส่วนใหญ่คนที่ทิ้งก็จะทิ้งรถก่อนอย่างที่ผมบอกทิ้งรถก่อนบัตรยังไม่อยากทิ้งเพราะว่ายังมีความรู้สึกว่า ยังได้ใช้บัตรอยู่นะแต่จริงๆเนี่ยไอ้บัตรที่คุณกำลังจ่ายขั้นต่ำเนี่ย คุณไม่ได้ใช้บัตรแล้วเพราะว่าบัตรมันเต็มไปแล้ว การที่คุณจะใช้บัตรได้คือคุณต้องนะฮะจ่ายเงินเข้าไปก่อน คุณถึงจะชำระเงินเข้าไปก่อนคุณถึงจะเอาบัตรนี้ไปรูดได้นั่นแปลว่า บัตรเนี้ยมันไม่ได้ใช้แล้วมันเป็นการหลอกตัวเอง แต่เอาเถอะหลายคนก็จะโดนยอมหลอกตัวเองไปเรื่อยๆ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนี้บัตรหนี้รถหนี้บ้านมันจะพ่วงกันอยู่ ตอนนี้หนี้รถเริ่มแล้วนะครับหนี้รถเริ่มแล้วออกอาการให้เห็นละ ออกอาการให้เห็นมาเยอะแล้วแต่แค่บอกว่าหนี้รถที่เป็นหนี้เสียคือกลุ่มคน Gen Y มันก็คงจะแน่นอนแล้วมันก็คงไม่ใช่กลุ่ม Gen Z Gen Z เนี่ยนะครับกลุ่มนี้มันยังเพิ่งเริ่มทำงานมันยังกู้ไม่ได้อยู่แล้วมันก็เลยไม่มีหนี้เสีย หรือกลุ่ม Gen X ก็คือกลุ่มอย่างพวกผมเนี่ยมันก็เลยจุดที่จะเสียแล้วแหละเพราะหลายคนก็คง เอาง่ายๆนะกลุ่มพวกผมอะหลายคนเสียไปแล้ว แล้วกู้ไม่ได้แล้ว <laughs> กู้ไม่ได้ติดเครดิตบูโรก็เลยไม่มีหนี้ นะแต่ว่าหลายคนที่ไม่เสียแต่เคยผ่านประสบการณ์โชคโชนมาแล้ว ก็กูขับรถโตโยต้า 2-3 แสนก็ได้ นะซื้อรถมือสองมือสองขับไม่เอาหรูหราแล้วผ่อนเดือนละ 7,000 6,000 สบายๆซ่อมง่ายราคาถูกนะเขาก็เลยไม่มีหนี้เสียในกลุ่มสินเชื่อรถมากนัก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่ม Gen Y ก็เป็นกลุ่มที่กำลังบริโภคอยู่นะสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถสินเชื่อบัตรผมบอกได้เลยนะและตอนนี้สัญญาณก็เริ่ม ไปที่สินเชื่อบ้านแล้วนะฮะไปที่สินเชื่อบ้านแล้วนะโดยเฉพาะบ้านต่ำกว่า3ล้านบาทนะ นี่ก็คือข่าวที่เอามาเล่าให้ฟังนะครับ ที่ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับก็เอามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันให้เพื่อนๆทราบนะครับอย่างที่บอกนะครับก็คือ Gen Y นะครับเป็นกลุ่มคนที่มีหนี้เสียรถยนต์มากที่สุดนะแล้วพวกคุณอยู่กลุ่ม Gen ไหนกันนะแล้วพวกคุณเป็นหนี้เสีย รถยนต์หรือยังนะหรือว่าอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าทั้งรถทั้งบัตรทั้งบ้านสลับกันจ่าย เดือนนี้จ่ายรถเดือนนี้จ่ายบ้านเดือนนี้จ่ายบัตรหมุนกันไปหมุนกันมาแบบนี้เรื่อยๆนะสุดท้ายเดี๋ยวหมุนไม่ออก นะครับก็เอางี้ถ้าหมุนไม่ออกนะอยากหาคำตอบการแก้หนี้กับตัวเองก็ฟังช่อง Antonio เยอะๆนะครับฟังไปเรื่อยๆนะมีอยู่เป็นพันคลิปนะเนี่ยช่องผมอะนะลองดูแล้วกันนะครับรับรองมีประโยชน์แน่นอน อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าผมอัปเดตคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือน เราจะมีการไลฟ์กันทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ 1-2 วัน แล้วแต่วันไหนว่างก็เจอกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ